สวัสดีครับ นี่คือน้องลูกชุบนะครับ ประจำร้านมะหมาบิวตี้ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดช่องปากสุนัขครับ <coughs> ฮาร์ดเป็นยาสีฟันทำความสะอาดปากสุนัขเพื่อไม่ให้มีหินปูนครับ หมาเวลาอายุประมาณตั้งแต่2 ปีขึ้นไปหินปูนจะเริ่มเกาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูฟันของน้องลูกชุบกันนะครับ นี่คือฟันของน้องลูกชุบครับ น้องลูกชุบแปรงฟันทุกวันครับ ฟันขาวสะอาดครับ ยังไม่มีหินปูนเกาะเลยนะครับ เพราะว่าเราแปรงฟันเช้า แล้วก็แปรงฟันก่อนนอนทุกวันครับ นี่คือฟันของน้องลูกชุบที่ได้รับการแปรงทุกวันครับ น้องลูกชุบแปรงฟันทุกวันครับ ฟันจะขาวเนียนสะอาดครับ สำหรับคนที่รักสุนัขต้องแปรงฟันสุนัขทุกวันครับ สุขภาพปากของสุนัขก็สำคัญครับ การที่สุนัขมีหินปูนเกาะก็จะทำให้ฟันหลุดแล้วก็มีกลิ่นที่เหม็นมากๆ อายุประมาณ10 ปีปากของสุนัขก็จะเหมือนชักโครกถ้าเราไม่ได้แปรงฟันนะครับ พิสูจน์ความขาวครับ ของฟันน้องลูกชุบ อายุประมาณ5 ปีแล้วนะครับ แต่ฟันขาวจั๊วะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะมาสาธิตการแปรงฟันครับ อันนี้คือยาแปรงสีฟันเด็ก นั่งลง นั่งลง นี่นะครับ จับปากสุนัขให้มั่นคงแล้วก็แปรงเบาๆครับ แปรงเบาๆทั้งฟันบนและฟันล่างครับ ถ้ายาสีฟันหมดแล้วก็บีบยาสีฟัน สุนัขอาจจะดิ้นนิดนึงเพราะไม่ อาจจะดิ้นนิดนึง ต่อไป กรามด้านในเนี่ยสำคัญสุดครับเราต้องแปรงให้ถึงกรามด้านในโดยการเอานิ้วล้างผนังปากแล้วก็แปรงครับ ไม่งั้นสุนัขเนี่ยปากจะเหม็นครับ แล้วก็มีหินปูนเกาะ ทำให้ <coughs> ฟันหลุดร่วง แล้วเวลาไปขูดหินปูนที่ร้านหมอครับต้องวางยาแล้ว ค่าขูดหินปูนประมาณ 2,000 บาท แปรงเบาๆครับเดี๋ยวเลือดออก ครับ ยาสีฟันหมดก็เติมครับเป็นยาสีฟันหมานะครับ ต่อไปกรามด้านขวา เอามือล้างครับ จะดูเหมือนรุนแรงนิดนึงแต่ว่าไม่ได้รุนแรงนะครับเราต้องล้างเพื่อที่ให้แปรงสีฟัน เข้าไปอยู่ด้านใน สำหรับคนที่รักสุนัขต้องทำทุกวันครับ เพื่อสุนัขของเราจะได้มีฟันที่ขาวสะอาด ไม่เหม็น และถึงเวลาเขาอายุมากๆจะได้ไม่ต้องซื้ออาหารเหลวให้กินครับเขาสามารถกินอาหารเม็ดได้เพราะฉะนั้นการแปรงฟัน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญของสุนัขมากครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ น้องลูกชุบ ครับ ประจำร้านมะหมาบิวตี้ของเรา